การเติบโตอย่างต่อเนื่องของอะโทมี่เกิดขึ้นจากอะไร ไปสู่ธุรกิจ100 ปีด้วยสินค้าคุณภาพดีราคาย่อมเยา ก่อตั้งปี 2009 ก้าวขึ้นสู่ที่สุดของธุรกิจภายใน 2 ปี โดดขึ้นสู่ธุรกิจเครือข่ายที่ได้มาตรฐาน เติบโตขึ้นตลอด 13 ปี และปี 2022 เขียนประวัติศาสตร์ใหม่ ด้วยยอดขาย 2 ล้าน2แสนล้านวอน ขยายธุรกิจไปทั่วโลก 25 สาขา ติดอันดับ 1 ใน 10 ธุรกิจขายตรงระดับโลก ร่วมฟังการพูดคุยการเติบโตอย่างต่อเนื่องของอะโทมี่ไปกับปาร์คฮันกิล ท่านประธานบริษัทอะโทมี่ ยุนจองกู อาจารย์คณะบริหารมหาวิทยาลัยอีฮวา ชเวยองฮง อาจารย์สถาบันนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยโครยอ ไปรับฟังกันเลยครับ กลยุทธ์เลือก 2 จาก 2 ที่จะควบคุมทั้งคุณภาพและราคาให้ดี กับการแข่งขันกับวอลมาร์ท มันเป็นธุรกิจใหญ่จริงเหรอผมว่าไม่นะ พอผมตอบแบบนี้ <laughs> คนที่อยู่ตรงนั้นก็เลิ่กลั่กกันใหญ่เลยล่ะครับ ดูอย่างแอมเวย์สิครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 60 ปีแล้ว ใช่ไหมล่ะครับ พอผ่านไป 10 ปีก็มีวอลมาร์ทผ่านไปไม่กี่ปีก็มีอเมซอน วอลมาร์ทมียอดขาย 18 ล้านล้านบาท ส่วนอเมซอนก็ขึ้นมาถึง 15 ล้านล้านบาท แอมเวย์ผู้บุกเบิกธุรกิจเครือข่ายของเราอย่างแค่ 3 แสนล้านบาท เขาเลยพูดกันว่ามันใช่ธุรกิจใหญ่จริงเหรอ ดังนั้นเราต้องทบทวนตัวเอง เพราะตอนนี้เรากำลังเดิมพันด้วยคำขวัญมากมาย ประวัติศาสตร์ธุรกิจเครือข่ายจะถูกเขียนขึ้นใหม่โดยอะโทมี่ หากว่าธุรกิจเครือข่ายสามารถแทรกแซงเข้าไปในร้านค้าทั่วไป หรือโฮมช้อปปิ้งได้ ผมคิดว่าโลกจะมีความแตกต่างน้อยลงครับ การก้าวข้ามสถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่ยากลำบากไปสู่อนาคตใหม่ บริษัทที่มีแนวทางลักษณะนี้จะถูกเรียกว่าบริษัทมหาชนนะครับอะโทมี่ได้เปรียบในด้านของสินค้าคุณภาพดีราคาย่อมเยาทำให้ความสำเร็จเกิดขึ้นเป็นวงกว้าง จุดประสงค์ของการมีอยู่ของบริษัทถูกรวมเข้าด้วยกันเป็นเส้นใย และถูกถักเป็นพรมผืนใหญ่ที่ใครก็ไม่สามารถเลียนแบบได้ และยังถูกนำเสนอผ่านวิสัยทัศน์ฝังไว้ในใจของสมาชิก มันเป็นรูปแบบของการพัฒนาที่ไม่มีที่สิ้นสุดเลยล่ะครับ การที่บริษัทจะเติบโตได้ก็จะต้องมีรายได้ถูกไหมครับยิ่งมีรายได้มากก็จะยิ่งเติบโตมากขึ้น ทั้งผู้ผลิตผู้บริโภคทุกๆส่วนเลย การเติบโตขึ้นด้วยผลกำไรที่ทำกำไรได้อย่างต่อเนื่อง อาจจะถูกมองว่ามันเป็นแนวคิดที่ขัดแย้งและตรงกันข้าม แต่การผสมผสานนี้เป็นสิ่งที่วิเศษมากครับ อาจเป็นหลักการที่ล้าสมัยและเป็นความคิดที่โบราณ ง่ายๆก็คือทำให้ทุกคนได้ดี ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่กลายเป็นเรื่องไม่ธรรมดานะครับ สินค้าคุณภาพดีราคาย่อมเยาไม่ใช่เรื่องง่าย โดยปกติการสร้างความแตกต่างทางกลยุทธ์ด้านการตลาดจะไม่สามารถทำสำเร็จได้ทั้งสองอย่างนะครับ คือเลือก 2 จาก 2 เราสร้างสิ่งที่เรียกว่าเลือก 2 จาก 2 ขึ้นมา โดยที่เรามุ่งมั่นให้สำเร็จทั้งสองทางครับ ดังนั้นแนวคิดของความแตกต่างทางกลยุทธ์ด้านการตลาดที่อยู่ในตำราทั่วไป จะแตกต่างจากแนวคิดของเรานะครับ แน่นอนว่าการผลิตจำนวนมากทำให้ราคาต้นทุนนั้นลดลง บวกกับที่ผมมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องต้นทุนเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว มันเลยเป็นไปได้ครับ เวลาที่เราพูดถึงกลยุทธ์ด้านการตลาดมันจะมีคำที่เรียกว่า price leadership คือการกดราคาลง หรือเป็นการสร้างความแตกต่างทางคุณภาพ เราจะแข่งกันที่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าในกรณีของท่านประธานเคยเป็นวิศวกรมาก่อน และตอนนี้ทำธุรกิจเครือข่าย มันเลยเหมือนกับการถนัดทั้งสองมือและกลยุทธ์นี้ก็สามารถใช้ได้จริงด้วยนะครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเหตุผลที่อะโทมี่ต้องผลิตสินค้าคุณภาพดี ราคาย่อมเยา ท่านไม่เคยลืมเหตุผลนี้ จึงต้องทำการพัฒนาอยู่เสมอเพื่อจะรักษากลยุทธ์นี้ การยึดผู้บริโภคเป็นศูนย์กลาง เป็นการรับรองที่ได้รับการคัดเลือกสำหรับการบริหารโดยยึดผู้บริโภคเป็นศูนย์กลาง แม้แต่คู่แข่งธุรกิจเครือข่ายรายอื่นๆ หรือบริษัทเครือข่ายที่เล็กกว่าอะโทมี่ก็ได้รับผลประโยชน์ไปด้วย เพราะทำให้ผู้บริโภครู้สึกไว้วางใจ ซึ่งถือเป็นความหมายที่ยิ่งใหญ่มากครับ นอกจากนี้อะโทมี่ของเรายังได้รับรางวัลนวัตกรรมการกระจายสินค้าในปี 2018 สำหรับทุกบริษัทที่มีช่องทางการกระจายสินค้าในประเทศเกาหลีจะให้เพียงบริษัทเดียวเท่านั้นครับ บริษัทที่อยู่ใน 5 หรือ 3 อันดับแรกตามช่องทางต่างๆ รวมถึงบริษัทที่ไม่สร้างความเสียหายให้กับผู้บริโภค หรือไม่ก่อให้เกิดปัญหาทางสังคม และยังเป็นบริษัทที่สามารถเติบโตต่อไปได้ในอนาคตจะเลือกจากบริษัทเหล่านี้ครับ GS Retail ได้รับเลือกเป็นบริษัทแรก ส่วนบริษัทที่ถูกเลือกเป็นลำดับถัดไปคือ Atomy ครับ ผมเองเคยได้รับรางวัลจากประธานาธิบดี ด้วยความที่ผมก็คาดหวังไว้ประมาณ 10 ปีแล้ว ที่ว่าการได้เครื่องอิสริยาภรณ์พวกเราต้องได้รับรางวัลของประธานคณะกรรมการการค้ายุติธรรมหน่อยแล้ว ประธานคณะกรรมการการค้ายุติธรรม จะให้รางวัลแก่ผู้บริหารที่มุ่งเน้นผู้บริโภคเป็นศูนย์กลาง ซึ่งโดยปกติก็จะให้ตัวแทนผู้บริหารไปรับรางวัล แต่ผมบอกว่าคราวนี้ผมขอไปเอง ถ้าทุกคนสังเกตการทำงานของอะโทมี่บริษัทจะดูคล้ายกับห้องทดลองครับ ไม่มีคำตอบที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า แต่เป็นการทดลองเพื่อค้นหาคำตอบด้วยตัวเองนะครับ นั่นเป็นเหตุผลที่ผู้คนมักจะทำงานเป็นกระบวนการเพื่อยืนยันคำตอบ ในความเป็นจริงแล้วกลไกการเติบโตของบริษัทที่ผ่านมาในวันนี้คือการทดลองครับ เนื่องจากไม่มีแบบอย่างมาก่อนท่านประธานจะได้สร้างแนวคิดเหล่านี้ขึ้นมาเอง และใช้คำตอบของการทดลองในการชักชวนผู้คน ผมคิดว่าน่าจะต้องผ่านการทดลองมานับครั้งไม่ถ้วนครับ หน้าที่ของผู้บริหารคือการแบ่งปันกำไร คนที่ชื่ออิมซังอกบอกว่าสภาวะที่ดีที่สุดสำหรับสรรพสิ่งคือการทำให้มันเรียบเหมือนน้ำครับเขาเปรียบเทียบไว้แบบนี้ครับถ้าอย่างนั้นผมมองแบบนี้ครับประเทศจะมีมนุษย์เป็นรั้วครับยิ่งสร้างรั้วสูงและเติมน้ำมากเท่าไหร่คุณจะได้รับแรงดันน้ำมากขึ้นเท่านั้นวิธีหลีกเลี่ยงแรงดันน้ำนั่นก็คือคุณจะต้อง คุมความสูงของน้ำด้านในให้เท่ากับด้านนอกแล้วคุณจะ ไม่กดดันครับ ผมชื่นชม ESG มากครับที่เป็นที่พูดถึงในแวดวงธุรกิจแบบนี้ถึงเรียกว่าหลักประกันของความ ยั่งยืน มันจะยั่งยืนได้ยังไงถ้าคุณหวังแต่กำไรในทันที จริงไหมล่ะครับแบบนั้นเป็นไปไม่ได้หรอกครับ นั่นเป็นเหตุผลที่เราต้องมีส่วนร่วมกับสังคมในแง่ของความยั่งยืนเป็นมาตรฐานใหม่สำหรับบริษัท global เป็นวิธีการนำเสนอให้เห็นถึงมาตรฐานใหม่นะครับ ถ้าหากถามว่า บริษัทในเกาหลีอย่างอะโทมี่จะหมายถึงอะไรแม้แต่ผู้บริหารของบริษัทใหญ่ๆก็น่าจะไม่เข้าใจกันนะครับด้วยความที่องค์กรอะโทมี่มีอิทธิพลทางด้านนี้สูงเรื่องราวการบริจาคเป็นที่รู้จักกันดีมีอิทธิพลทางด้านนี้สูงเรื่องราวการบริจาคเป็นที่รู้จักกันดี สิ่งสำคัญที่ผมต้องทำก็คือทำให้สามารถแบ่งปันได้อย่างเหมาะสมดังนั้นแม้แต่ผู้ผลิตก็ควรได้กำไร รวมถึงผู้บริโภคบริษัทคู่ค้าและพนักงานของเรา นอกจากนี้ ยังมีผู้ได้โอกาสทางสังคมที่ไม่ได้มีส่วนร่วมโดยตรงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังผู้ที่ไม่สามารถทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจทั้งมนุษยชาติและประเทศชาติ บทบาทของการแบ่งปันที่ดีในสังคมเป็นสิ่งสำคัญมากในฐานะผู้บริหารนะครับ ผมก่อตั้งบริษัทด้วยความคิดแบบนี้ครับ ทุกวันนี้ผมก็ยังคิดแบบนั้นอยู่ครับ